การสร้างกลุ่ม LINE สามารถทำได้ง่ายๆด้วยตัวเองตามขั้นตอนนี้เลยครับ ไปที่ LINE นะครับ
LINE แตะสองครั้งเพื่อเปิด
เมื่อเจอแล้วใช้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไป จึ๊กจึ๊ก
LINE แชทปุ่ม แตะสองครั้งเพื่อเปิดตัวเลือกการเรียงลำดับแชท
เมื่อเข้าไปใน LINE แล้วนะครับ ใช้หนึ่งนิ้วลากลงมาตรงซ้ายล่างนะครับ
รายการแถบหน้าหลักแถบหนึ่งจากห้า
ตรงคำว่าหน้าหลักหนึ่งจากห้า เลือกตัวเลือกนี้เลือกเมนูนี้นะครับ เมื่อเจอแล้วใช้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไป จึ๊กจึ๊ก
เลือกอยู่หน้าหลักแถบหนึ่งจากห้า
หลังจากนั้นลองปัดเพื่อสำรวจเลยครับ
แชทไอเทมใหม่สองร้อยสิบหกรายการแถบสองจากห้า
เราจะเจออะไรต่อมีอะไรเยอะแยะเลยนะครับ แต่เราปัดไปหาที่
กลุ่มกลุ่มข่าวสารและสาระ
คำว่ากลุ่มนะครับ
เพื่อนกลุ่มกลุ่มข่าวสาร
ตรงนี้นะครับที่ว่ากลุ่มนะครับ เมื่อเจอแล้วใช้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไป จึ๊กจึ๊ก
กลุ่มค้นหาค้นหาช่องค้นหารายชื่อเพื่อนหัวข้อ
หลังจากนั้นปาดไปเพื่อสำรวจเลยครับ
ค้นหารายการโปรดแถบหนึ่งจากสี่เพื่อนแถบสองจากสี่เลือกอยู่กลุ่มแถบสามจากสี่
ยังไงครับ เขาบอกว่าเลือกอยู่กลุ่ม ปัดขวาต่อเลยครับ
บัญชีทางการแถบกลุ่มเจ็ดสิบสองหัวข้อ
เขาบอกว่ามีกลุ่มอยู่เท่าไหร่นั่นเองนะครับ
สร้างกลุ่มสร้างกลุ่มกับเพื่อนๆของคุณปุ่ม
แล้วตรงนี้
แตะสองครั้งเพื่อสร้างกลุ่ม
แล้วตรงนี้บอกว่าสร้างกลุ่ม
กลุ่มเจ็ดสิบสองหัวข้อ
ตรงนี้คือบอกหัวข้อนะครับ ปัดมาอีกทีหนึ่ง
สร้างกลุ่มสร้างกลุ่มกับเพื่อนๆของคุณปุ่ม แตะสองครั้งเพื่อสร้างกลุ่ม
สร้างกลุ่มกับเพื่อนๆของคุณ ใช้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไปเลยครับ จึกจึก
กลับปุ่มปิดปุ่ม
เมื่อแตะเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเข้ามายังหน้าต่างสร้างกลุ่ม ปัดเพื่อสำรวจเลยครับ
เลือกเพื่อนหัวข้อ
ตรงนี้เขาบอกให้เลือกเพื่อน
ต่อไปปุ่ม
แล้วก็จะมีต่อไปนะครับ
ค้นหาด้วยชื่อช่องค้นหา แตะสองครั้งเพื่อแก้ไข
อันนี้ ค้นหาตรงนี้คือถ้าเกิดในกรณีที่เราจะสร้างกลุ่มโดยที่ ดึงรายชื่อของเพื่อนๆมาร่วมกลุ่ม ด้วยเลยตอนนี้เลยก็ หาชื่อเพื่อนคนนั้นๆมาเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเราต้องการสร้างกลุ่มโดยมีเราเพียงคนเดียว หรือ สร้างไว้ก่อนแล้วค่อยเชิญเพื่อนมาทีหลัง เราก็สามารถสร้างได้เลยครับ โดยปัดมาตรง
ต่อไปปุ่ม
ต่อไปนี่ครับ และใช้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง จึกจึก
ต่อไปช่องป้อนข้อความกำลังแก้ไขตำแหน่งจุดแทรกอยู่ต้นบรรทัด ใช้ตัวหมุนเพื่อเข้าถึงคำที่สะกดผิด
แล้วก็จะเข้าไปยังช่องป้อนนะครับ ช่องป้อนตรงนี้คืออะไร เดี๋ยวปัดไปทางซ้ายดูนะครับ
เลือกรูปโปรไฟล์ปุ่มภาพ
ตรงนี้เขาบอกเลือกรูปโปรไฟล์ เราไม่ต้องสนใจรูปโปรไฟล์ก่อน ขอให้สร้างกลุ่มเสร็จเรียบร้อยก่อนก็ได้นะครับ
สร้างปุ่ม
อ่า ตรงนี้ก็คือสร้าง ทีนี้ปัดมาดูทางขวาช่องป้อนเมื่อสักครู่
เลือกรูปโปรไฟล์ ปุ่ม ภาพ
ตรงนี้เลือกรูปโปรไฟล์
ช่องป้อนข้อความ กำลังแก้ไข โหมดตัวอักษร ตำแหน่งจุดแทรกอยู่ต้นบรรทัด ใช้ตัวหมุนเพื่อเข้าถึง คำที่สะกดผิด
ทีนี้ป้อนไปเลยนะครับ
ตำแหน่งจุดแทรกอยู่ท้ายบรรทัด
ช่องป้อนตรงนี้ก็คือชื่อของกลุ่มนั่นเองนะครับ ทีนี้ผมจะตั้งชื่อว่า ตั้งชื่อว่า
ไม้ม้วน ฝอฝา ฝอฝา สระอี สระอึ ดอเด็ก กอไก่ กอไก่ ดอเด็ก กอไก่ กอไก่ สระอา สระอา รอเรือ รอเรือ สระอี ออ่าง ออ่าง เอก เอก สอเสือ สระอา สระอา นอหนู นอหนู
แล้วผมแตะเว้นวรรค
วัก วัก ฝึกการอ่าน ลบ วัก
เพื่อให้เขาได้อ่านข้อความที่ผมเขียนไปเมื่อสักครู่นะครับ ชื่อกลุ่มผมตั้งชื่อว่าฝึกการอ่านนะครับ หลังจากนั้นเราใช้หนึ่งนิ้วแตะตรงซ้ายบน
กลับ ปุ่ม
จะมีคำว่ากลับนะครับ ปัดขวามา
ตั้งค่าโปรไฟล์กลุ่ม หัวข้อ
ตั้งค่าโปรไฟล์กลุ่มยังไม่ตั้งก่อนนะครับ ปัดขวามา
สร้าง ปุ่ม
ตรงคำว่าสร้างตรงนี้ครับ ใช้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง จึ๊กจึ๊ก
สร้าง กลับ ปุ่ม
เพียงแค่นี้แหละครับ การสร้างกลุ่มก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทีนี้มาสำรวจกันใช้หนึ่งนิ้วแตะตรงซ้ายบน
กลับ ปุ่ม
มีคำว่ากลับ
ฝึกการอ่านหนึ่ง
แล้วก็ฝึกการอ่านหนึ่ง หนึ่งตรงนี้คืออะไรครับ หนึ่งตรงนี้ก็คือสมาชิกในกลุ่มนี้มีแค่หนึ่งคน คือตัวเราเองนั่นเองนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราต้องการเชิญเข้ามาในกลุ่ม หรือว่าจะเปลี่ยนรูปโปรไฟล์กลุ่ม หรือว่าจะตั้งค่าต่างๆในกลุ่ม เดี๋ยวค่อยมาดูกันคลิปหน้านะครับ แต่ที่แน่ๆตอนนี้เราสร้างกลุ่มได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว หวังว่าเนื้อหาที่เราพูดคุยแบ่งปันวันนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อน คนพิการทางสายตาที่กำลังฝึกใช้ iPhone นะครับ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Lee Channel ด้วยนะครับ